สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้า สู่ ช่อง Vios Channel ครับ Vios Channel ครับ ครับผม ก็บรรยากาศ พาชมบริเวณบ้านครับ บ้านผมผมนี่ที่ผมอยู่ที่นี่นะฮะ บ้านสวนนะฮะ บ้านที่อยู่ที่นี่นะครับ ก็พาไปชมครับสวนหลังบ้านฮะตรงนี้ก็เป็นข้างบ้านหลังต้นไม้ไผ่นะฮะ ไม้ไผ่ นี้ก็เป็นสระ สระน้ำสระปลาครับสระปลาสระบ่อปลานะ สระบ่อปลา นี้น้ำมันมีฝนตกหนักครับ ฝนตกหนักตลอดนะฝนตกหนักเยอะ น้ำมันจะ ขึ้นมาเยอะเลยฮะขึ้นมาบน บนฝั่งเยอะเลย เนี่ย น้ำเยอะเลยนะฮะผมประมาณนี้ หนุนมาเยอะเลยนะครับผม แม่เห็นยัง
ปลูกผักนี่ล่ะ
บุกพัก ตอนนี้ก็เป็นต้นตะไคร้นะครับผม ก็ปลูกดาวเรือง ปลูกต้นตะไคร้ ตอนนี้แม่ก็ทำ ทำสวนครัวเรือน สวนครัวเรือนฮะ อันนี้ต้นอะไรแม่
ต้นนั้น
ผงชูรสบ่
ผงชูรส
นี่ครับผงชูรสฮะต้นผงชูรสเนี่ย โอ้โหนี่ผมชอบเลย ต้มลวกผักกินนะฮะ โอ้ยแดด ต้นผงชูรสนะฮะ เอามาลวกผักโอ้หลายต้นเลย นี่ผมก็ชอบกินนะฮะเอามาลวกผักกินกับน้ำพริก นะ นี่เข้าไปดูบริเวณสวนหลังบ้านฮะ นี่จะเป็นบ่อปลาผมนะ บ่อปลาผมน้ำเริ่มท่วมแล้วเพราะฝนตกเยอะครับฝนตกหนักน้ำท่วมบ่อแล้ว มีปลาช่อน พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตัวเท่าขานะฮะ อันนี้จะเป็นสวนพริกนะ แม่ผมปลูกไว้สวนพริก นี่ นี่เป็นสวนพริก โอ้ดูเป็นออกเป็นเม็ดละ ในสวนพริกก็ปลูกดาวเรืองฮะบางทีปลูกดาวเรืองขายฮะ ปลูกดาวเรืองขายตามร้าน ทำดอก ดอกไม้พวงมาลัย ตอนนี้จะเป็น ทำ ต้น แตงกวาแตงกวาเครือแตงกวา นะฮะ เครือ เครือแตงกวานะครับ นี่ต้นมะเขือมะเขือ กำลังจะใส่ปุ๋ย อันนี้จะเป็นล็อกต้นมะเขือใส่ปุ๋ย นี่ต้นมะเขือนะฮะ ต้นมะเขือเยอะเลยครับปลูกหลายต้นเลย โอ้ต้นกล้วย มะเขือ ต้นพริก เฮ็ดยังแม่ ปลูกยัง
ปลูกบักเขือ
ปลูกเขือ นี่ต้นไผ่ฮะถ้ามีหน่อไม้ก็เอาได้ฮะ ต้นไผ่ หน่อไม้ขึ้นทุกปี มาดูที่ผมเคย ทำแปลงผักนะเนี่ยขุดดินแปลงผัก โอ้แดดส่องครับผม นี่จะเป็น ทำแปลงผักนะฮะ
ปลูกผักบุ้ง
ผักบุ้งบ่
อืม
อันนี้จะปน ปลูกผักบุ้งฮะ นะกำลังขึ้นนะฮะผักบุ้ง ผักบุ้ง แต่น้ำมัน ขังหน่อยฝนตกเมื่อคืนนี้ ตรงนั้นก็เป็น
ถั่ว
ต้นถั่ว
ถั่วฝักยาว
ฝั่งนู้นก็เป็นถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวบางทีก็ปลูกแตงกวา นี่ครับเป็นที่ร่มนั่งพัก นั่งพัก
ตะกร้า
ฮะ
ตะกร้าอ่า
ฮะ
อันนั้นตะกร้านะ
ตะกร้า
ตะกร้าดำนาเขา
ตะกร้าดำหน้าเขา
เออ
นี่ก็จะทำอีกเยอะครับสวนตรงนี้ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะครับผม
ตะกร้า แล้วก็ถอนถอนแล้วก็ไปดำ
อ๋อตกก้า
อืม
แดดส่องหน้าครับนี่ แปดโมงเช้า อันนี้อันนี้ก็เป็นนาผมนะลงก้าไปแล้ว โอ้แดดส่องหน้าครับพี่น้อง นี่ก็เป็นนาผมนะลงก้าไปแล้ว นะฮะ เลือกก็ถอน นู่นก็นา อันนั้นก็นาผม ตรงนู้นนะฮะนา ตรงนู้นนะนา ถึง ถึงกกต้นไม้ฮะ กกต้นไม้นู้นสองต้นนั่นนะ ยาวไปเลย อันนี้ก็นาผมกำลัง ลงหว่านเขาเรียกว่านก้าไหมเนี่ย
อืม
หว่านก้า ฝั่งนู้นก็ใช่ครับฝั่งนู้นนะตรงบ้านนู้นนะ ตรงที่ถึงบ้านเลย ถึงกระท่อมน้อยนะ อันนี้จะเป็นสระน้ำ ตอนนี้แม่เขาพังนั่งพักก่อน พาเดินสวนกันนิดนึงครับ อันนี้ก็เป็นสวนทำ ผักบุ้งบ้าง ต้นหอมบ้าง นะครับ หอมผักบุ้ง อันนี้ก็นา อันนี้ก็เป็นฝัก มันจะมีฝักทองนะบ่
บ่บักแตง
บักแตง อันเครือใบนี่บักแตงบ่
เออ
บักแตงกับ ถั่วฝักยาวครับ โอ้แดดส่องหน้านะครับผมขอโทษนะ พาไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับมีบ่อปลาด้วย อันนี้ก็เป็นนาผม ถึงนู่นเลยฮะ ถึงที่ตรงร้านกระท่อมนู่นนะ เนี่ย นี่ก็เป็นโหถั่วฝักยาวครับผม ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว นี่ถั่วฝักยาวครับ นี่ครับ ถั่วฝักยาวครับผมเนี่ย ถั่วฝักยาว ก้ากำลังลง ลงก้า ที่ก็ถึงถึงประมาณ บ้านหลังนู้นนะ บ้านหลังนู้นนะนี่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  นี่ก็เป็นอีกบ่อหนึ่งนะบ่อปลาที่ขุดใหม่ บ่อปลาที่ขุดใหม่ นะ แดดสองหน้าเลยนะครับผม แดดก็เริ่มเริ่มแปดโมงกว่าแล้ว บ่อปลาที่ขุดใหม่นะตรงนี้บ่อปลาผม อีกบ่อหนึ่ง ตอนนี้ยังใช้อีแท็กอยู่นะ อีแท็กไถนาฝั่งนู้นก็เป็นตกทมก้า นี่ก็ที่นาผมนะอันนี้ปลูกต้นมะพร้าว ไว้ข้างคันนา นี่ต้นไผ่ โอ้ไม่เอาลมมา ไม่เอาลมมาครับมันแดดร้อน ต้นไผ่ปลูกต้นไผ่ไว้นะ นี่ต้นไผ่ ต้นไผ่ อันนี้ต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวเรียงเลยฮะนู่น หลายต้นเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสองสามสิบสี่ สิบห้าต้น สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดโอ้ยาวไปนู่นนะฮะปลูกต้นไม้ต้นมะพร้าวไว้ข้างคันนา บ่อปลา อันนี้กำลัง กำลังไถดินอยู่ยังไม่ลงก้า โอ้ต้นกล้วย นี่ต้นกล้วย ดูบรรยากาศฮะนี่มาต้นมะพร้าว มีผักกระเฉดด้วยครับ ผักกระเฉดน้ำ ต้นมะพร้าว บ่อปลา เก่ามากแล้วฮะอันนี้ดูดน้ำได้นะฮะ ตอนนี้กำลังทำท่อดูดน้ำนะดูดน้ำ ดูดน้ำเข้านา ดูดน้ำเข้านาตัวนี้ฮะท่อ ดูดน้ำเข้านา เครื่องเก่าอยู่ นี่เป็นปั๊มน้ำนะฮะปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำดูดเข้าสวน ปั๊มน้ำดูดเข้าสวน นู่นสวนอยู่นู่น นี่ก็ลงก้าฮะลงก้าสองแปลงนี้ลงก้าสองแปลงลงก้า อันนี้ยังไม่ลงก้าฮะเนี่ย อีกแปลงหนึ่งยังไม่ลงก้า เดี๋ยวหว่านแล้ว พาไปชมรอบๆบ้านนะครับผม นี่จะเป็นพื้นที่ปลูก มะม่วง แมลงเข้าปาก นี่ต้นมะม่วง มะม่วงไม่ต่างพื้นไม่ต่าง บริเวณ พื้นที่ของลุงนะฮะลุงป้านะฮะพื้นที่ของลุงป้าก็ใหญ่นะ อันนี้ก็ผมก็ปลูก ปลูกข้างๆทางเนี่ยอยากได้ดอกต้นไม้ลุงเหมือนกันนะมามาปลูก มีต้นดีๆนั่นเลย แต่เราไม่มีรถไปเอา ไม่มีรถไปไปเอาแบ่งกับพี่ไทยพี่พันธุ์ไทยบ้านนอกนะ ต้นไม้ดีๆทั้งนั้นเลยพี่ทันไปเมืองนอกอันนี้ต้นไผ่ พี่ไทยพี่พันธุ์ไทยบ้านนอกเอาต้นไม้ดีๆมาทั้งนั้นเลยเอามาให้ลุงนะ เอามาให้ลุงปลูก อยากได้ต้นมะยมชิดเนี่ย อันนี้ก็พื้นที่นะฮะปลูกสวน นี่บริเวณสวนบ้านนะ โอ้แดดร้อนมากครับช่วงแปดโมงเนี่ย แดดร้อนมากเลยครับช่วงแปดโมงเช้านะ นี่ก็เป็นเล้าเล้าไก่ เล้าไก่ ทำมาใหม่เล้าไก่ อันนี้เล้าไก่ ทำเล้าไก่นะฮะตรงนี้ พาชมบริเวณสวนหลังบ้านนะครับผมเนี่ย ครับอยากให้ เอฟ ซี มาดูสวนสวนหลังบ้านผมนะฮะ นะชมสวนหลังบ้านผมนะฮะผมนี่ ปกติแม่ผมเนี่ยจะชอบปลูกดาวเรืองขายนะ ดาวเรืองขายให้พวก ที่เขา ทำพวงมาลัยทำดอกไม้ร้านค้าพวกดอกไม้นะ ปลูกยาวเลยนะ ตอนนี้มาปลูกพริกละ เป็นบางบางช่วงฮะ ผมเห็นตรงรีสอร์ทที่ผมอยู่เต่างอยโอ้ปลูกเป็นแนวเลย ปลูกแนวยาวเลยปลูกขาย อ่าดาวเรือง ปลูกเป็น หลายแปลงเลย เดินทะลุอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ทะลุได้ เฮ้ยไก่ร้อง ไก่ร้องไก่ร้อง นี่สวนอีกฝั่งหนึ่ง โอ้เลี้ยงปลาเลี้ยงกบนะฮะ โอ้โหเลี้ยงกบนะฮะ อันนี้เลี้ยงกบนะฮะโอ้กบนะ อันนี้เป็น วิถีชีวิตชาวบ้านนะฮะเลี้ยงกบนะฮะกบ หลายตัวเลยฮะ เลี้ยงหลายตัวเลย เลี้ยงกบ นี่เอายาง มาลองฮะ คิดจะทำอะไรต้องรีบทำนะฮะ คิดจะทำอะไรต้องรีบทำเลยฮะโอ้โหเนี่ย ผมก็คิดอยู่นะเห็น เห็นรายการอะไรน้องเอิร์ธนะน้องเอิร์ธ สดชื่นนะน้องเอิร์ธสดชื่นฮะรายการน้องเอิร์ธสดชื่นเขาทำอยู่เขาเขาไป ตาม เจาะเจาะติดถึงพวกอ่าวิถีชาวบ้านนะที่ อ่าการเลี้ยงกบเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งเลี้ยง อะไรทุกอย่างฮะของวิถีชาวบ้านนะฮะ นี่กบนะฮะ จับลูกกบลูกกบผมเยอะนะ ลูกกบที่ ยามฝนตกมาเนี่ยไปจับกบนะเขาเรียกจับกบจับเขียด จับลูกกบแถวทุ่งนาทุ่งนาเนี่ยเยอะมากเลยเยอะ แล้วมามาเลี้ยงมาปล่อยมาเลี้ยงที่นี่ จนโตอ่ะโตใหญ่เลยเราไม่ต้องไปซื้อ ซื้อพ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ หาไปชมบริเวณ หน้าบ้านนะผม อันนี้ข้างบ้าน ข้างบ้าน นี่หลังบ้านผมนะ อันนี้รถรถที่ คันนี้รถพ่อ พ่อเขาใช้งานงานอยู่ พ่อใช้ทำงานอยู่คันนี้ เคยออกนะหวยตัวนี้นะฮะเคยออกมาแล้ว บ้านเลขที่ผมหกหนึ่งนะ หกหนึ่งหมู่เจ็ด บ้านเลขที่ผมหกหนึ่งหมู่เจ็ดนะครับผม หกหนึ่งหมู่เจ็ด อันนี้ก็เป็นอีก สวนครัวเรือนด้านหน้าบ้าน นะครับ พามาดูอีกมุมหนึ่งฮะนี่เป็นสระของ สระน้ำประจำหมู่บ้าน อุ้ยอุ้ยอุ้ยนกเป็ดน้ำ นกเป็ดน้ำเมื่อกี้เนี่ยเยอะครับที่นี่หลายตัวเลย นกเป็ดน้ำส่วนมากจะมาลง มาลงหากินปงกินปลากินหอยที่นี่นกเป็ดน้ำนะ ตัว เยอะ ลงเป็นเป็นกลุ่มเลย อันนี้จะเป็นสระ สระประปาประจำหมู่บ้านเขาจะดูดเข้า หมู่บ้านนะสระตรงนี้ ใหญ่มาก เคยเล่นน้ำตรงนี้ฮะ มีปลาตัวใหญ่นั่นเลย นู่นฮะนกเป็ดน้ำบินไปแล้วครับบินไปแล้วบิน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 ไปแล้วนกเป็ดน้ำ บินไปแล้ว นกเป็ดน้ำนะเนี่ยบินไปแล้วนะเขาชอบมาเล่นตรงนี้นะ โอ้แดดสองหน้าครับผม ยี่สิบนาทีแล้ว เดี๋ยวครับผมก็ คลิปนี้นะครับคลิปนี้ อันนี้พาชมสวน บริเวณบ้านฮะ บริเวณบ้าน แล้วสวนท้องไร่ท้องนาเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะ ตามพระราช บัญญัติของ ในหลวงรเก้านะครับผมก็พามาดูนะฮะสวนหลังบ้านผมนะฮะแล้วบ้านผมเดี๋ยวผมถ่ายคลิปหนึ่งพาชมบ้านผมนะ อันนี้ก็มาดูกันนะฮะผมก็พามาชม ให้ เอฟ ซี อ่าได้มาชมว่าบ้านผมเป็นยังไงสวนสวนบ้านผมเป็นยังไงทุ่งนา การทำเศรษฐกิจพอเพียงเป็นยังไงนะฮะ นะครับก็ฝากด้วยนะครับฝากกดติดกดไลค์นะครับกดไลค์ให้ผมด้วยนะฮะ กดไลค์แล้วก็ กดกระดิ่งฮะกดติดตามนะฮะ subscribe เขาเรียก subscribe เนาะกดกระดิ่งกด subscribe นะกดแชร์ไปได้ครับแชร์ไปได้นะแชร์ไปได้นะครับผมขอบพระคุณมากนะครับ ขอให้รวยเฮงๆ เอฟ ซี ทุกท่าน รวยๆเฮงๆถูกหวยเลยเบอร์เด้อครับพี่น้องพี่น้อง นะ คิดสิ่งใดสมปรารถนาเด้อครับผมครับผมขอลงและแค่นี้นะครับสวัสดีครับ